ห้าความเชื่อของคุณแม่หลังคลอดแบบนี้ที่ไม่ถูกต้อง สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึง ห้า ความเชื่อสำหรับคุณแม่หลังคลอดที่เป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้อง มีความเชื่อเรื่องอะไรบ้างที่ไม่ถูกต้องแล้วเราต้องปรับแก้ไขอย่างไร วันนี้คุณแม่แม่หลังคลอดไปฟังกันเลยนะคะสำหรับความเชื่อแรกนะคะที่ไม่ถูกต้องคุณแม่หลังคลอดจะมีความเชื่อว่าคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเนี่ยจะลดน้ำหนักได้ยากกว่าคุณแม่ที่คลอดเองตามธรรมชาตินะคะซึ่งเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะไม่ว่าเราจะผ่าคลอดทางหน้าท้องหรือคลอดเองทางช่องคลอดการลดน้ำหนักนะคะก็จะมีความสามารถเท่ากันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการทาน พฤติกรรมของการออกกำลังกายของแต่ละคนหากเรามีพฤติกรรมที่ดีที่ถูกต้องทำอย่างสม่ำเสมอ การลดน้ำหนักสำหรับคุณแม่ไม่ว่าจะผ่าตัดคลอดหรือคลอดเองทางช่องคลอดก็ไม่สิ่งที่ยากเลยนะคะแต่ว่าการที่เราจะเริ่มควบคุมน้ำหนักหรือว่าเริ่มลดน้ำหนักหลังคลอดนะคะหรือว่าเริ่มการออกกำลังกายหลังคลอดนะเราควรที่จะทำหลังจากที่เราตรวจหลังคลอดเรียบร้อยแล้วก็คือประมาณหนึ่งเดือนครึ่งนะคะหรือว่าหกสัปดาห์นั่นเองหากเราตรวจหลังคลอดแล้วนะคะไม่ว่าจะคลอดเองทางช่องคลอดหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง ลดน้ำหนักได้เช่นเดียวกันนะคะออกกำลังกายให้สม่ำเสมอนะค่อยๆเริ่มก่อนนะคะสำหรับคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดอย่าไปหักโหมแล้วก็อย่าไปออกกำลังกายที่หนักจนเกินไปนะคะค่อยๆเป็นแล้วก็ควบคู่กับการควบคุมอาหารด้วยนะคะไม่ว่าจะคลอดเองทางช่องคลอดหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องก็สามารถลดน้ำหนักได้เท่าๆกันนะคะความเชื่อที่สองนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดมีความเชื่อว่าคุณแม่หลังคลอดอยู่ไฟนะคะจะป้องกันการหนาวสั่นจากด้านในนะคะอันนี้คือเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคะการอยู่ไฟเนี่ยอาจจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดนะคะกระตุ้นกล้ามเนื้ออ่าให้คุณแม่ได้พักนะคะช่วงที่อยู่ไฟ เราจะอยู่ไฟหรือไม่อยู่ไฟก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่คลอดเองทางช่องคลอดหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องหากเราต้องการอยู่ไฟมีความสะดวกนะคะในการอยู่ไฟก็สามารถอยู่ได้ซึ่งคุณแม่ที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องเนี่ย จะอยู่ไฟจะต้องหลังจากที่ผ่าตัดคลอดไปแล้วหนึ่งเดือนนะคะแต่ถ้าเป็นคุณแม่ที่คลอดเองทางช่องคลอดหากต้องการอยู่ไฟก็อยู่หลังจากที่ออกโรงพยาบาลไปแล้วสัก สองถึงสาม วันไม่มีอาการผิดปกตินะคะสามารถอยู่ไฟได้อยู่ไฟก็มีประโยชน์นะคะแต่ว่าไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องอยู่ไฟการอยู่ไฟไม่ได้ช่วยให้ป้องกันการเป็นไข้หรือว่าหนาวสั่นจากด้านในทั้งหมดเลยทีเดียวนะคะความเชื่อที่สามนะคะสำหรับความเชื่อที่ ไม่ใช่ความจริงทั้งหมดนะคะก็คือแม่หลังคลอดเนี่ย ห้ามกินเนื้อสัตว์ห้ามกินไข่หรือว่าห้ามกินนมโดยเฉพาะคุณแม่หลังคลอดที่ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องบอกว่าถ้ากินอาหารเหล่านี้จะทำให้แผลเป็นแผลเป็นทำให้แผลติดยากทำให้แผลหายช้าซึ่งเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคะอาหารที่พูดมาว่าจะเนื้อสัตว์ไข่นมนะเป็นโปรตีนซึ่งประโยชน์ของโปรตีนก็คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอให้พลังงานหากคุณแม่ทานอาหารเหล่านี้นะคะก็จะทำให้แผลหายเร็วขึ้นให้คุณแม่มีแรงมีพลังงานมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นควรรับประทานอาหารเหล่านี้แต่ทานให้พอเหมาะพอดีแล้วก็ควรเน้นอาหารครบห้าหมู่ด้วยนะคะการกินเนื้อกินไข่กินนมไม่ได้มีผลว่าทำให้แผลอักเสบเป็นแผลเป็นหรือว่าเป็น แผลหายช้าแต่อย่างใดความเชื่อที่สี่นะคะก็คือการกินยาขับน้ำคาวปลาช่วยให้น้ำคาวปลาหมดเร็วนะคะมดลูกเข้าอู่เร็วซึ่งเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคุณแม่หลังคลอดไม่ว่าจะคลอดเองทางช่องคลอดหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องไม่แนะนำให้ดื่มน้ำคาวดื่มน้ำยาขับเลือดนะคะดื่ม ยาทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วนะคะหรือว่ากินยาขับเลือดเด็ดขาดนะคะห้ามคุณแม่กินเพราะว่ากินแล้วทำให้มดลูกหดรัดตัวเร็วแรงนะคะโอกาสที่จะตกเลือดหลังคลอดเนี่ยมีได้สูงมากๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะคลอดเองทางช่องคลอดหรือผ่าตัดคลอดห้ามกินยาขับน้ำคาวปลาโดยเด็ดขาด ความเชื่อที่ห้านะคะก็คือ คุณแม่หลังผ่าตัดคลอดจะบอกว่าห้ามเคลื่อนไหวร่างกายเพราะทำให้แผลแยกแผลอักเสบแผลติดเชื้อนะซึ่งเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องนะคุณแม่หลังคลอดนะในช่วงที่ หนึ่งถึงสอง วันหลังจากผ่าคลอดไปแล้วอาการปวดแผลเริ่มดีขึ้นแล้วคุณแม่จะต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายต้องมีการขยับร่างกายนะคะไม่งั้นคุณแม่เป็นไงคะท้องก็จะอืดท้องผูกนะคะรู้สึกปวดเลยแหละถ้าเราไม่มีการขยับเขยื้อนร่างกายเรานะคะโอกาสที่แผลจะหายช้าก็มีได้นะคะเพราะว่าเลือดนะไปเลี้ยงแผลเราเนี่ยได้น้อยลงถ้าเราไม่มีการขยับเขยื้อนร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ไม่ว่าจะคลอดเองทางช่องคลอดหรือผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องควรที่จะมีการเคลื่อนไหวร่างกายนะคะอยู่เสมอเพื่อจะให้แผลติดดีแผลหายเร็วนั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นห้าความเชื่อที่โค้ชพูดมาเนี่ยเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเป็นยังเป็นความเชื่อผิดๆเพราะฉะนั้นคุณแม่ควรมีการปรับพฤติกรรมให้ถูกต้องนะคะจะได้สุขภาพร่างกายแข็งแรงสำหรับคุณแม่หลังคลอดนะคะมีน้ำนมให้สำหรับลูกนั่นเองค่ะนี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่หลังคลอดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกันด้วยเมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกันพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ